สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆที่เข้ามาแล้วที่ยังคงอยู่แล้วก็อยู่ต่อไปนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดเป็นกำลังใจให้น้องหน่อย ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะคะ เอาผ้าไปตากก่อน เนี่ยชอบเอาค่าผ้ามา แป๊บนึงนะคะ ขอตากผ้าไว้ก่อน ไปเข้าบ้าน ไปขึ้นบ้าน ไปเร็ว เข้าบ้านเร็ว เนี่ยจะสี่ทุ่มแล้วไป ขึ้นบ้านไป มาลูกมา มาเร็ว เอาเร็ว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  ปิดไฟแล้วเนี่ย แบบนี้ปิดไฟแล้วเนี่ยไป ขึ้นบ้านไปเอาของเล่นหนูไปด้วย ไปเร็วๆเนี่ย ดู จะปิดบ้านแล้ว อืมอืม อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทักทายกันได้นะคะสวัสดีค่ะ พี่โตมาแล้วโอ้โหยุงเยอะว่ะพี่โต สักครู่นะคะ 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 เอาขาตั้งกล้องก่อน แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ พี่โต เนี่ย อันนี้เอาพี่โต ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะคะ ไม่ได้มามามานั่งลงนั่งลง นั่งลงเล่นกันดีๆนอนนอนมามีจะเกาให้มา เลยฮิปโปอีกตัวหนึ่งเลยแล้วอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง อืมโอ้ยชี้เสียงดังไม่ใช่เลยนะคะ แล้วมันจะฟาดลูกเราฟาดค่ะเราฟาดแต่ไม่แดงนะคะ ตัวเองมาเหมือนแค่ลูกเราอ่ะเนาะ เอ้าอะไรอ่ะ เอ้า อะไรเราตัวเองเป็นคนเหยียบแท้ๆ อืม เนี่ยสงบเสงี่ยมได้แล้วเออ น่ารักมากอ่ะ น้าแคทน่ารักจังเลยอ่ะนี่แหละขอให้น้าแคทได้แฟนหล่อๆรวยๆขอให้น้าแคทไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวยวันสวยคืนสวยสวยแล้วก็น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ที่ ผมชื่อสิงโตนะคะฝากเอ็นดูสิงโตหน่อยฝากเอ็นดูสิงโตหน่อยนะคะ โอเคโอเคโอเคไม่มีใครว่าสิงโตเลยค่ะมีพี่เขาชมสิงโตทั้งหมดเลยค่ะว่าเออสิงโตหล่อสิงโตน่ารักโอ้โห ไม่มีใครแบบนี้ก็ไม่ได้ว่าหนูลูก อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดถูกใจโอ้เปิดการมองเห็นขอบคุณค่ะฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะฝากกดติดตามน้องหน่อยนะคะ อ่ะได้ยินเสียงข้างบ้านเห่า อุ้ย อุ้ยมีคนให้ของขวัญพี่โตมาแล้ว ใครให้ของขวัญหนูอ่ะเนี่ย อ่านาแคทคนสวย นาแคทคนสวยนาแคทคนสวยดูค่ะดูค่ะ เอาค่ะเอาค่ะเอาค่ะข้างบ้านค่ะเห่าข้างบ้านถ้านางเจอกับเซวิเลียนจริงๆไม่รู้สภาพจะเป็นยังไงอ้อมแต่ไม่แน่ใจนะไอเนี้ยขี้เล่น ขอบคุณมากค่ะนาแคท
อ่ะขอมือเร็วๆมามีขอมือก่อนนิ่งๆค่ะขอมือ อ่าเป็นไงล่ะลูกเราเก่งไหมฉลาดด้วยขอมือโอ้ อ่ะขอมือ อ่าเห็นยังเห็นยังเห็นไหมอ่ะนั่งลงดีๆอยากเล่นไง นั่งลงก่อนค่ะลูกคนเก่งคนเก่งนิ่ง เดี๋ยวพี่มีตังจะพี่มีตังจะไปนอนแล้วน่ะ ขอมือ นะขอมือ ขอมือ ขอมือ นิ่งๆขอมือโอเค high five ด้วย high five ขอมือ high five high five ครับขอบคุณครับขอให้นอนหลับฝันดีโอ้โหพี่เขาให้หมูเด้งหมูเด้ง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 โอ้ย เมื่อย ขอบคุณมากค่ะนี่พี่เขาให้หมูเด้งเนี่ยกับขอบขอบคุณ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 มากนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่มีตังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอโอ้เจ็บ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  ขอบคุณ